ก็คือเราอะสืบทอดเคล็ดลับต่างๆ แล้วก็ยังคงความดั้งเดิมของของสูตรไว้อะค่ะ ประมาณ หกสิบห้า ปีแล้วค่ะ ขายมาตั้งแต่อากงเป็นแบบหาบขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชามละสลึง ตอนนี้ก็เป็นรุ่นที่ สาม แล้วค่ะ จุดเด่นหลักๆ ก็จะเป็นตัวเส้นค่ะ เส้นที่เราทำเอง ด้วยแบบกรรมวิธีโบราณอย่างการขี่ม้า แล้วก็ยังอนุรักษ์ไว้ เส้นมันเล็กเหนียวนุ่ม ด้วยการใส่ไข่ที่เราใส่ไข่เยอะเป็นพิเศษ มีความหอม มันเป็นไข่เป็ดฟองโตที่เราคัดมาเองโดยกับมือทำเองเพราะเราอยากคงเอกลักษณ์ไว้ค่ะ คือถ้าเราไปซื้อเนี่ยร้านอื่นๆเขาก็ไปซื้อเหมือนกัน มันทำให้มันไม่มีความแตกต่างจากร้านอื่นๆ เราก็เลยอยากจะคงเอกลักษณ์ แล้วด้วยความที่เราอ่ะมีสูตรอยู่แล้ว อากงคิดค้นไว้อยู่แล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่ามันอร่อยมาก มันดีมากอยู่แล้ว เราก็เลยอยากจะสืบทอดให้ทุกคนยังได้คงชิม แล้วก็ได้รับรสที่อร่อยเหมือนเดิม เกี๊ยวกุ้งก็จะเป็นตัว Hot Hit ของที่ร้านนะคะ เพราะว่าข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นทั้งกุ้งทั้งหมูสับ แล้วก็แบบเหมือนแบบคลุกเคล้านู่นนั่นนี่ มันให้ความรู้สึกแบบหลากหลายของตัวเนื้อสัมผัสมากกว่าเกี๊ยวหมูนิดนึง เกี๊ยวกุ้งเนี่ยก็จะเป็นกุ้งแบบที่เราแบบไม่ได้เอามาสับเลย แล้วก็เป็นกุ้งทะเล ห่อด้วยแผ่นเกี๊ยวที่ค่อนข้างบาง เราก็จะห่อแบบตัวใหญ่มาก แบบเวลากัดก็จะกัดเต็มเต็มคำไส้เน้นๆเต็มเต็มตัว เกี๊ยวลูกใหญ่มันก็เหมือนแบบดึงดูดลูกค้าแบบเกี๊ยวเจ้านี้ใหญ่จังแล้วแบบกุ้งเป็นตัวด้วย เป็นร้านแรก ๆ เลยค่ะ ที่แบบทำมาเป็นเกี๊ยวกุ้งลูกใหญ่ เป็นตัวไม่สับ ก่อนหน้านี้บางท่านอาจจะรู้จักมาก่อนว่าเป็นชื่อไจ๊บะหมี่จักรพรรดิค่ะ โดยร้านปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีคงชื่อตัวนี้อยู่ค่ะ เป็นชื่อของเมนูเป็นบะหมี่จักรพรรดิเป็นเมนูพิเศษจะมีเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ เฉพาะที่ร้านสาขากลางวันเท่านั้นด้วยค่ะ คือจริงๆทางร้านแนะนำให้ทานเป็นแห้ง มันมันเหมือนสัมผัสได้ถึงเส้นบะหมี่ที่มีความแตกต่าง บางท่านอาจจะอยากใส่น้ำอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคะ มันก็ได้รสชาติเหมือนกัน ก็ยังหอมไข่เหมือนกัน แต่แบบแห้งมันจะแบบเด็ดอะมันคือแบบเออใช่ มันสัมผัสได้มากกว่า ก็อยากให้มาลองทานดูนะคะ ที่ร้านนะก็เส้นทำเอง เกี๊ยวก็ทำเอง ทุกอย่างทำเองใหม่สดทุกวันนะคะ ตอนนี้ก็มีอยู่ด้วยกัน สอง สาขา สาขากลางวันที่นี่ซอยสองพระสี่พระยานะคะ เปิด สิบโมงจนถึง ห้าโมงเย็น แล้วก็สาขาตอนเย็นที่สี่แยกสะพานเหลืองเลย อันนั้นเปิด ห้าโมงเย็นถึง สามทุ่มนะคะ